สวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอเรียนอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ ผมนายเอกพลพนมโสชื่อเล่นแมนนะครับ รหัสนักศึกษา 65402899 นะครับ ปกติแล้วผมเป็นคนที่แบบว่าร่าเริงคนขี้เล่นแล้วก็เล่นขี้ด้วยนะครับผม นะฮะ แล้วก็อาหารที่ชอบนะครับ เป็นคนชอบอาหารอีสานนะครับ เพราะมันรู้สึกว่ารสชาติมันเข้มข้นดีนะครับ มันแซ่บดีนะครับผม แล้วก็เพลงนะครับ ที่ชอบฟังก็ได้ทุกแนวนะครับ ส่วนมากจะ ชอบแบบลูกทุ่งอีสานอีสานอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ ผมจบมาจากนะครับมหาสารคาม โรงเรียนนาเชือกพิทยาศาสตร์นะครับ ก็มาต่อที่นี่นะครับ ซึ่งที่คิดว่าอยากมาต่อที่นี่ก็เพราะว่าเป็นมหาวิทยาลัย ที่ดูแล้วแบบ น่ามาเรียนน่า มาอยู่นะครับ ตอนแรกคิดว่าจะไปเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยสารคามนะครับ แต่พอดีว่า ส่งพอร์ตสอบไม่ทันนะครับ ก็เลยได้มาศึกษาอยู่ที่นี่นะครับผม ครับผมก็ตั้งแต่มาอยู่ขอนแก่นมาเรียนอยู่ที่นี่นะครับ ก็รู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปมากเลยนะครับ แต่ก็รู้สึกว่าเอ้ยดีนะครับ ได้หาประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นได้เพื่อนใหม่บ้าง ได้คนที่รู้จักใหม่ๆบ้าง ได้ไปลองอะไรที่ไม่เคยลองนะครับ ก็รู้สึกว่าเอ๊ะ ก็ดีนะครับ ดีกว่าที่ไม่ได้ลองนะครับ เพราะอยู่บ้านก็มัธยมก็ เรียนเสร็จก็กลับบ้านนะครับ อยู่กับครอบครัว แต่นี่มันอยู่คนเดียวก็รู้สึกว่า ต้องอยู่ให้ชินต้องอยู่ให้ได้นะครับ เพราะว่าอนาคตมันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราต้อง เป็นผู้ใหญ่ ในวันข้างหน้าเราต้องสู้นะครับ สู้เพื่ออนาคตของเรานะครับ ก็มาอยู่ที่นี่ก็ได้ประสบการณ์มากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ต่างๆอะไรพวกนี้นะครับ <laughs> ก็ไม่ขอพูดดีกว่านะครับ ก็ถือว่าดีมากเลยนะครับ ผมก็ต้องขอบคุณ นะครับ